ที่กล้าหาญนะครับโปรดรับฟังด้วยนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับนี่อ่านเฉพาะย่อๆนะครับข้อที่หนึ่ง ถ้าตำรวจบุก ขอให้เวทีประกาศ ด้วยว่าชาวไทยในวอชิงตันดีซี นิวยอร์กบอสตันฟลอริดาเซาท์แคโรไลนาชิคาโกโรดไอแลนด์ลอสแอนเจลิสซานฟรานซิสโกโอเรกอนโคโลราโดวอชิงตันเท็กซัส มาริแลนด์เวอร์จิเนีย ลาสเวกัสโอไฮโอกำลังจ้องมองอยู่ และ จะขอให้รัฐบาลอเมริกันประณามอภิสิทธิ์เวชชาชีวะสุเทพเทือกสุบรรณประวิตรวงษ์สุวรรณกสิทธิ์พิรมเป็นผู้ละเมิดสิทธิมนุษยชน เรามีตัวตนในแต่ละเมืองจริงนะครับ ตบมือให้พี่น้องชาวไทยจากทุกมลรัฐในสหรัฐอเมริกานะครับพร้อมทั้งคำเตือนว่าเรามีตัวตนที่แท้จริงซึ่งเราก็ได้เห็นแล้วเมื่อวันจันทร์ที่แล้วนะครับทุกที่สถานทูตที่สถานกงสุล และที่สำนักงานตัวแทน ประเทศไทยในสหรัฐอเมริกาในนิวยอร์กนะครับก็ได้รับการเยี่ยมจากพี่น้องประชาชนผู้ส่งใจมาร่วมเราแล้วนอกจากนั้นก็ร่วมกิจกรรมของเราในสหรัฐอเมริกานะครับปรบมืออีกครั้งครับ สองกรณี ตอบคุณวิชัยนั้นคุณวิชัยเนี่ยได้แก่คุณวิชัยมลิกุลนะครับ ผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ประจำสหรัฐประจำวอชิงตันดีซีหรือสหรัฐอเมริกาฝั่งตะวันออกนะครับ จากนายกของประเทศไทยไม่ทราบว่าท่านเขียนเองหรือเปล่า นะครับพี่น้องชาววอชิงตันสรุปว่าเป็นสาระที่น่าอนาถมากนะครับสาระนั้นมีอย่างไรโดยละเอียดผมขออนุญาตไม่เปิดเผยนะครับ ส่วนคำตอบ ส่วนเรื่องที่สามเป็นเรื่องคำตอบจากผบ.ทบ.ประยุทธ์ นะครับ เรื่อง คำตอบจากผบ.ทบ.ประยุทธ์ต่อพี่น้องชาววอชิงตัน มีความ ยโสโอหังในคำพูด และกล่าวหาว่าคนไทยในอเมริกาไม่รู้เรื่อง โดยถามว่ารู้หรือเปล่า รู้หรือไม่ว่าบ้านหนองจานอยู่ที่ไหน เมื่อพวกเราตอบว่ารู้ และเคยไป จึงเงียบ เราสิ้นหวังกับนายคนนี้ คงจะเป็นได้แค่มือปืนรับจ้าง